เดดเดดม ดิมดิม
ได้แล้ว
ฮะ ดิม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 ตรดตรดตัดตรัดตรัดตรัดตัดตัดตรัด
ไปนะ
อืมฉันขอตาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
ไม่ทราบว่าโหวตทำไมครับ
อ่าวันนี้คุณเอาตัวไปให้นะบอก
จะเลยอ่ะ กูกำลังจะฆ่า
ไม่มีอะไรหรอก ข้ามไปแหละ
ครับ
ขอสงสัย
อืมทำไมต้องขาผม ขี้แตก
กูเดี๋ยวกู
ไปเรียก
มึงออกเลย
เออผมมีสแกนตัวด้วยนะแค่นั้นแหละ
เย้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 
ท่านคนตายให้ไปเรียกผมที่ห้องพยาบาลโดยการยกโป้ง
เย้เย้ เย้เย้เย้
มีสแกนนะ
เขา เอามึงให้หมด
สวัสด
ผีเขากูจะฆ่าพวกมึง
ี
ผมผมผมจะสแกนแค่รอบเดียวนะมาดูก็มาดูนะ
อยากจะโดนหมอชกไง
ได้ได้ได้ มันทำก็ยังไม่เสร็จเลย
กดกูออกพวกมึงได้ตายแน่
อืม มึงนั่นแหละได้ตายก่อน
เออ คือบทมันออก
เออช่วยกดข้ามสิครับ
มึงนั่นแหละได้ตายก่อนโดนนายอำเภอเองหรือว่าโดนตัวแฝงฆ่าแน่ นี่น้ำเงินมานี่มาสองคน มาแบบเงียบๆนะ
เป็นอีมือเปล่า
อืมใหญ่ม่วงมาก ม่วงตามทำไม นี่ เพื่อนเป็นไรค่ะ เป็นกิ้งก่าเออ
ฮะ
เพื่อนเป็นไรเพื่อนเป็นกิ้งก่าเออ มันไม่กดกดย้อนเลยอ่ะ
นายเป็นอะไรนายเป็นอะไรเพื่อน
กูไปกิน
เองเหรอ
กูเป็นกิน
แต่ฉันไม่ได้เป็น กิ้งก่ามัน ตัว
กินกาสู้ไม่ได้หรอก
ฉันไม่รู้จักด้วยว่า เมื่อกี้ฉันเห็นมันมีคนหายตัว ใครเจอศพไหมครับใครเจอศพไหมครับ
มีหมอ
กับผม
อ๋อมี
ผมเป็นหมอครับตัวตรงนี้เลย
ดูกล้องวงจรปิดก่อน
วับตรงนี้ วับไปอ่ะ
ตกลงแล้วมีการฆ่าไหมนี่
ที่ฉันเห็นมัน วับไป
แก้เป็นไป
เอาเลยเอาเลย
สีฟ้าฆ่าเลย
เดี๋ยวเราคิดก่อน
โทษครับ ครับ
มึงเป็นส้นตีนอะไร
โทษ มันปั้น
โดนย้อนเวลาแล้วปั้นปั้นเป็น
มีมีคนตายบ้างผมเห็นเจ้าย้อนอ่ะ
เมื่อกี้เห็นโดนย้อนเวลาปั้นเป็นตัวเลยอ่ะ
มีมีคนตายป่ะตอนเจ้าย้อนอ่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นมาด้วยเมื่อกี้หมุนผมเห็นเหมือนมีคนหายวับตัว
ผมสงสัยที่ผมสงสัยนะมีมิ้นท์กับเหลืองกับแดงกับน้ำเงินอ่ะมันเดินไปกันเป็นคู่เลย
ครับผมเป็นหมอ ครับครับมีคนตายมาครับผมเรียกพยาบาลครับ
แดงกับน้ำเงินอ่ะ สองคู่เนี่ย
พ่อ อันก็ให้หาไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่เถอะมันไม่กล้าฆ่าตัวแฝงอ่ะ เราก็ทำ quest ต่อไปแค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละกินน่ะ
พ่อ ไป
แค่นี้มันมีกินอ่ะครับ
นั่นแหละผมสงสัยแค่สองสองคู่เนี่ยแดงน้ำเงินมิ้นท์กับเหลืองอ่ะ
มีขนาดมีขนาด
เอ้
สองคู่เนี้ย
ย น้ำเงินก็บอกอาชีพตัวเองไปดิ
ถ้าแบบเป็นคน
สอง สงสัยนะ
ผมก็คือหมอตาย ถ้าเป็นคนฆ่าผมคือหมอตายแล้วนะ ถ้าพ่อหมอยัง
หืม สืบให้ได้ก่อน ต้องสืบให้ได้ก่อน คือ ผมถ่าย YouTube ของตัวเองอยู่ครับ
จะมาดูผมยิ่งขยาย
สีแดง
ว่า
เลย
สีฟ้าฆ่าเลย
เฮ้ยใครเป็นเอมอ่ะ เราไปกรอบได้หนึ่ง
ไม่รู้ สีฟ้าฆ่าเลย
ใครเป็น แล้วนี่ใครเป็นเอ็มก็แน่เนี่ยเอ็มเอ็มรู้จักเอ็มไหมเนี่ย
สีฟ้าเป็น กูเป็นกิน กูหลอกสีฟ้าอยู่ ฟ้าก็ไม่ฆ่ามึงกัน ฟ้าก็รู้ว่าเราเป็นกิน
เอาละไง
เอาสีฟ้าขี้กาดเหรอทำไมไม่ฆ่าก่อนนะ
ฮะ
ทำไมสีฟ้าไม่ฆ่าก่อนนะ
ฉันฉันเป็นกิ้งก่าฉันเป็นกิ้งก่า
เฮ้ยกูไปกิน หรือหยอก เย้ผมไปกิน อ้าว เฮ้ย สิ อือหือ <laughs> เรียบร้อย
เออนี่ฉันรู้นายเป็นเองว่าอย่ามาพูดให้เขาขอร้องขอร้องอย่า
สีม่วง
นะ
ไอไอฟ้ามินพาโลมผมกิน น้ำเงินก็ ไอเหลืองไอไอมิ้นกับน้ำเงินเป็นฉันเป็นกินไอน้ำไอมิ้นกับน้ำเงินเป็นฉันเป็นกิน
โอ้ถ้ายัง
ห่างห่างน้ำเงินเร็วผมเป็นกิน
นี่มาดูหลอดเขียวดูหลอด
อยู่ไม่ได้แล้ว เก็บกวาดต่อหน้าผมเลย น้ำเงินกับฟ้ามิ้นไม่รอดหรอกผมเป็นกิน ฟ้ามิ้นกับน้ำเงินไม่รอดหรอกโอเค โอเคเอาน้ำเงินไป ฟ้ามิ้นพาโลเหมือเพื่อน เอากิ้งกาก่อน
ผมไม่ได้ฆ่าใครเลย
ผม ไอ้สมน้ำหน้าเป็นกิน
ฆ่าแต่หัวมันเลย
สีขาวตายทำไมพวกคุณไม่บอกผมผมจะได้ชุบสีขาว
ค่ะ
อ้าวก็สีฟ้ามินมันเก็บกวาดแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะเพื่อน
ของผมถ้าปาเอาฟามินต้องเป็นผมไม่ใช่ก็แดงลายต่อไปเลย
ไม่น้ำเงินก่อนแล้วก็ค่อยฟ้ามิ้นผมผมเป็นกินนะ
เอาแดงก่อนเอาแดง เอาละ
คือน้ำเงินหลงกลผมไม่ได้หรอก
เอาเลยเอาเลย ครับ
คือน้ำเงินหลงกลผมไม่ได้หรอกผมเป็นกิน คือคือน้ำเงินมันหลงกลผมไม่ได้หรอกผมเป็นกิน
ครับ
ผมเป็นกินน้ำเงินมันหลงกลผมไม่ได้หรอก คือน้ำเงินมันหลงกลผมไม่ได้หรอกผมเป็นกินเหรอ ผมผมเอาไปฉายไปด้วย ไปเอาน้ำเงินไปผมเป็นกิน
ไม่ได้เอาที่
ผมเป็นกินเว้ยม่วงต้องร่วมวงด้วยวะ แอะแอะอ้ำ แอะแอะอ้ำว่าไงสีฟ้ามิ้นยอมรับความจริงยังว่าตัวเองเป็นอารมณ์ เออไหนดูสิเสียเงินเป็นกิน หยอกกูเป็นกินเองไอ้โง่ บอกแล้วผมพูดถูกเห็นไหม เก่งไหมผมเป็นกินเหรอ ก็ผมเป็นกินฆ่าคนไม่ได้มีแต่ขโมย กดเลย ฟ้าไปฟ้าพาลม
เอามิ้นไปจบเกมแล้ว
ฟ้าไปฟ้าพาลม ไป ฟ้าไปฟ้าพาลมผมเป็นกินเก็บกวาด
ไป
เก็บกวาดเพราะว่ามันไม่รอดหรอก ไปสีฟ้าไม่รอด
อ่าอ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไปสีฟ้าไม่รอดหรอก ไปสีฟ้าไม่รอดไม่รอดไปสีฟ้าไม่รอดสีฟ้าไม่รอดสีฟ้าไม่รอด
นี่ผม แดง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 
ม่วงอย่าร่วมวงกับฟ้า
ให้ผม หมอเลย
ม่วงห้ามร่วมวงกับฟ้าฟ้ามันก็เป็นกับน้ำเงินด้วยเมื่อกี้ผมไปกินนะฟ้ามันเก็บศพ ส่วนน้ำเงินเป็นจ่า
เออรู้แล้ว
สีแดงครับ
ครับรู้แล้ว
เดี๋ยว
แดงครับ
ชมพูผมพูดจริงนะ
ครับ
กิน ผมเป็นกระ
รอไม่เลยครับ
ผมคือเดอะกรินผมคือเดอะกรินฟามินไปฟามินเชื่อหมอก็เชื่อเห็นไหมหมอเห็นไหมขนาดผมไม่ฆ่าใครเลยผมเป็นกิน โอ้ย
ไฟฟ้ามันต้องเก็บคนศพ
สีฟ้ามิ้นเก็บศพเพื่อนไม่ต้องชุกแล้วสีฟ้ามิ้นเก็บศพ
ทำไม
ไม่ต้องแล้วสีฟ้ามิ้นเก็บศพเพื่อน
อาบินครับผมเป็นหมอผมแทบไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลย
ไปเลยฟามินฟามินผ่านโลมผมกิน
ตอนแรกไม่เป็นหมอ
เก่งเอ้ย ขโมยกว่าขโมย quest ทำ quest
หมดเอาไปพูดเลย
ก็ผมไปกิน อ้าวก็ผมไปกิน
มักจะแบบโอ้ย
ก็ผมไปกิน อ้าวช่วยไม่ได้นี่ก็ผมไปกินเลยโง่
ก็ใจ
จอกสำหรับคลิปนี้วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะบ๊ายบาย